โลเทชั่นอลมืออาซิทมืออาซิทเห็นไหมแม่ดูเห็นไหมคืนนีเห็นไหมว้าวริเนีเมนแมดูเห็นไหมทำการครัวคุกขีด้วยอาจารย์จีนอาจารย์จีนยานตี้และน้องงัวเด้อเป็นอาหารเด้อวันนี้นะขออนุญาตโอ้ยเห็นบอกมือโป๊โป๊ะทำการเขาเลยรวมอาจารย์จีนอาจารย์จีนว้าอันนี้คือทำอะไรอาจารย์จีนสักผ้า ผ้าต้องมีสักผ้าจังหวะนี้คือจังหวะเอียงฮะงหน้อยหน้าวะน้องัูว้าวว้าวน้องงหงวน้อยน้องงวนะฮะเบบี้ลิชโต้นี่สิลิชโต้ข้าว ไปแซ่บลงมหงข้าเจ้าอ่ะข้าเจ้าทำก๋วยเีแล้วเนาะออจะต้มแซ่บอะแล้วนี่ก็คือกต้มส้มนองงัวต้มแซ่บต้มแซ่บ